สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction กันเคยเนาะซึ่งมันจะมา reaction มหาศึกล้างพิภพใน EP ที่50หรือตอนที่50นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเราก็จะเป็นงานที่ เหมือน โหลเฟิงน่าจะเข้ามาทดสอบไอ้ซากอารยธรรมโบราณเนี้ยเพื่อที่จะมารับชุดเกราะทมิฬหลังจากผ่านการทดสอบเนาะแต่นั่นแหละตอนนี้เหมือนกำลังจะอยู่ในระหว่างการทดสอบแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจอย่างเช่นว่าปกติแล้วในการทดสอบอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่2ช่องทางให้ไปทดสอบก็คือแบบเส้น A สำหรับคนทั่วไปเส้น B สำหรับคนเป็นพลังจิตอะไรเงี้ยแต่หลัวเฟิงเขาเรียกว่ายังไงเหมือนจะไปเจอช่องทางของกะทิในรอบ 5,000 ปี ซึ่งนี่ผมว่าแม่งน่าสนใจมากผมว่านะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นการติดตามรับชมมาแล้วก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับมาเริ่มคลิปเลยนะครับผม ตอนที่50โอเคมา พยายามหนีจากไอตัว9ตัวใช่ไหมที่แบบดำๆอ่ะ อ๋ออันนี้ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วเนาะ
前后各有9人，正在快速逼近，
เหมือนมันจะแทรกซึมตามต้นแบบเขาเรียกไง
必须避免被前后夹击。
เสาอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะผมว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบททดสอบใช่ปะ สวย
别挡道！
มันผิวมันจะแข็งไว้นะประเด็นอ่ะ ฮะแล้วก็ มีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยเหรอเอ้ยมันจะโกงไปไหนวะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ตัวที่มันมีพลังแบบบ้าๆบอๆหรือมันโกงๆเนี้ยมันก็ต้องมีจุดอ่อนใช่ไหมผมว่า คงไม่มีอะไรที่บอกว่ามันแบบ full power ขนาดนั้นเนาะผมว่าเนาะ โหโคตรฉลาดแม่งรับการโจมตีไล่เพื่อนมันรุมโอ้โหเฮ้ยมันจะแทรกซึมร่างกายเราหมดนะ เฮ้ยโลเฟิงโลเฟิงเฮ้ย มึงจะตายก็โง่ยังไม่ได้นะเพื่อน ระเบิดพลังดาบสายฟ้าขั้นที่4มา โอ้โห กระดูกหักเหรอ เจ็บปะเนี่ยอุ้ยหลัง โห
不能这样耗下去了。
จริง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  อะไรอะ ลมเป็นตัวใหญ่เหรอ
伤其十指，不如断其一指。
อืม พลังไม่ไหววะ
超过千米的速度，加上9重到第4重的威力，尝尝我有史以来最强的一招。
มา มา โอ้ ได้อยู่ถ้าระดับนี้เนาะ แต่มันก็เหมือนไม่ตายสนิทอะมันก็แบบเสียหายไปเฉยๆอะ มันอาจจะต้องมีวิธีแบบจัดการมันได้แหละผมว่า
他们的速度都达到了800米每秒左右，比灵妖快上了一大截。
เร็ว ไอ้เจ้าเจอนี่แม่งตายผมว่านะใช่ปะโดนพวกนี้กระทืบตายหาแน่เลย
但是，我控制遁天速飞行的速度能达到1300米每秒，再加上这迷宫一般的岔路，
ได้เปรียบอยู่
他们能找到我才怪。
แต่อย่าเพิ่งวางใจเพราะตรงนี้มันเหมือนจะเป็นอาณาเขตของมันเหมือนกันผมว่าเราก็ต้องระวังตัวเนาะ ใช่ไหม <laughs> ว่าละ เอาไฟเผาได้ป่ะน้ำมันดำๆนะ
又是9条岔道，到底什么时候是个头？
หรือว่าเราวนอยู่ที่เดิมวะ
但凡有点提示。
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอยู่วะเนี่ย บล็อกชิลเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ย มันหลุดไปอีกมิติหนึ่งเลยอะผมว่าฟิลมันอะ ฮะ คืออะไรวะเฮ้ยด้านหลังอ๋อเงาตัวเองตกใจหมดเลย เหมือนเป็นกระจกเนาะ อ่า อุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ย
精神念力没有用。
เว้ย heart rate แม่งเต้นแรงจัดเลย เหมือนหลุดไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยนะผมว่าน้องความรู้สึกเราอ่ะ มันจะแค่ภาพหลอนนะแต่แบบ อุ้ยอะไรวะเนี่ย แปลก ที่ไหนวะ เหมือนเราหลุดไปอีกที่หนึ่งอะผมว่า
想关注我？
อ๋อกรงขังเนี่ยผมว่า ฮะเฮ้ยจะบอกว่าทำลายไม่ได้บ้าไปแล้ว
全力超过300万公斤的冲击力作用在一处，
ยังไม่ได้ใช่ปะ
竟然一点裂痕都没有。这房子到底什么材质？
精英学徒罗峰，你的死亡考核任务正式启动。
โอ้ ครับ ฮะ นี่เพิ่งเริ่มเหรอ ไอ้เมื่อกี้ยังไม่เริ่มเหรอที่เราสู้กับไอ้เป็ด7-8ตัวนั่นน่ะ ผมพูดอะไรของมันวะเนี่ยแม่ง
密室墙上刻有精神炼师之掌控师的秘传基础312式，
312 ท่า
学习它，你将有机会破开密室。
<laughs> มึงบ้าไปแล้วมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย กี่ปีเนี่ยกูจะฝึกเสร็จเนี่ย โหแม่ง AI งงอะไรตัวหาแล้วว่าแม่งเยอะชิบหาย
这就是基础312式吗？那掌控师又是什么？
死亡考核任务要求：3年内破开密室，
3 ปี
期间你会得到基础生存资料的供应。
3 ปีเลยเหรอ
如果3 年内没能破开密室，即为失败，失败即死亡。
失败即死亡。
ไม่แต่เวลามัน 3ปีเลยเหรอ
这考核居然需要3年时间，
ไม่นึกว่าจะนานขนาดนี้อ่ะ
可无怪3个月后就会判定无法走出遗迹的人死亡。如果我长期困在这儿，到时候我的家人、朋友，还有许仙，
เออเขาจะคิดว่าตายอ่ะ
都会认为我死了。
เขาคงจะเสียใจกันอ่ะ ไอ้เจ้าแม่งคงจะได้ใจอ่ะ
如果我3年不在家，根本猜不到家里会发生什么事。我必须在3个月内破开密室。
เอาเร็วกว่าเดิมเนาะ10 เท่า ระยะเวลาทดสอบ2 วัน โอเค น่าจะสื่อว่ามีคนออกมาแล้วป่ะผมว่า อืม โอเคมีคนผ่านเนาะ บราโวบราโว <laughs> โคตรเก่ง3 วัน โอ้หลัวเฟิงก็ดิผมว่าเขาน่าจะกังวลกับเกี่ยวกับหลัวเฟิงแน่นอนอ่ะ แต่ถ้าออกไปจากห้องนี้ได้แล้วมันสำเร็จวิชา312ท่านี่คือแบบ พระเจ้าจะไม่มีใครหยุดมึงได้ เพิ่มจำนวนปะ เพิ่มจำนวนการใช้ใบมีดปะ มาว่าแล้วต้องเพิ่มได้จริงด้วยว่าแล้ว
这基础312式果然精妙。我修炼天神屠戮1个多月，都未曾把控制6把飞刀进步到7把，
เออจริง
这次5天就突破了。照这个速度，3个月我能修炼到什么程度？
โห8 วันแล้ว โอ้มีคนล้มเหลว15 วันโอ้ครึ่งเดือนแล้วอ่ะ น่าจะสัก2 เดือนอ่ะน่าจะได้อยู่มั้งหลัวเฟิงอ่ะระดับหลัวเฟิงอ่ะ คือไม่ได้คาดหวังที่มันเป็นพระเอกนะแต่แบบคาดหวังที่แบบว่า เหมือนกระบวนท่ามันจะเพิ่มพลังให้หลัวเฟิงเยอะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะ ใช้เวลาแบบไม่นานขนาดนั้นมั้ง โอ้จะ3 เดือนแล้วอ่ะ เฮ้ย30 นาทีอะไร อะไร โอ้ โอเคใบมีดเพิ่มขึ้นหรือปะ โอ้90 วัน
3个月时间已到，还有4 位战神没有出来。
ถูกถอดรายชื่อแล้วปะ โอ้ เฮ้ย โอเคมีคนออกมาทันอยู่เนาะ
欢迎回来，
โอ้อันนี้คือคนที่บอก
拓跋炎战神。
คนที่บอกว่าหลบเป็นเพื่อนหลบเฟิงใช่ปะ
罗峰。
มันคงจะเครียดอะเพื่อนกูแม่งไม่ออกมา3 เดือน แต่ก็อย่างว่าแหละ3 เดือนคงเป็นระยะเวลาที่ไม่พอเพราะว่าเขาตั้งกฎว่า3 เดือนเอ้ย3 ปีด้วยซ้ำอะ
关注。
没想到啊，我没想到，这次有3 个没出来，通知他们的亲人，他们的死讯。
ทุกคนคิดว่าหลัวเฟิงตายปะ โอ้โห
罗峰例外。
通知罗峰的亲人，罗峰可能死亡，还未确认。
โอเคโอเค
客关注，已经3个月了，这是使用翻译软件以来，战神们所能接受考核的极限时间了。
เขาเชื่อมั่นไอเด็กคนนี้ผมว่า
我依旧无法相信，罗峰会栽在危险程度较低的9号古文明遗迹内。去吧。
อ๋อ มันระดับต่ำเองแล้วใช่ป่ะสำหรับ
是。
มันไม่น่าจะขนามือหรอกเฟิงถ้าแบบเป็นทั่วไปใช่ป่ะเออ อันไหนก็เวลาออกมาไม่ได้แล้วก็โอ้ <laughs> โอเคโอเค คนหนของเขาเนาะ <laughs> มันอยู่นานแค่ไหนวะเนี่ย เอออย่างงี้มันก็ต้องไม่ต้องเสียค่าตัดผมมันดีกว่าอุ้ยแต่หน้าเป็นรอยขึ้นเยอะนะ รอยมีดอะไรเงี้ย โอ้ ควบคุมไม่ได้กลิ่นเล่มากแล้วเนี่ย ดูไม่ทันเว้ย อุ้ย เลือดตาไหลเลยอะ เน้นการโจมตีไปที่จุดเดิมๆเรื่อยๆเนาะ อุ้ย โอ้แม่ โอ้อุตส่าห์เตรียมชุดกินข้าวไว้แล้วอ่ะ
红国，3个月了都联系不到小峰，我这心里一直慌得很。
โอ
哎，你就放心吧，我们儿子那可是绝世高手，杀怪兽跟砍瓜切菜一样。上次东南军区司令还来咱家道谢呢。哎，说不定小峰回来了。
้ อ่าเขามาแจ้งข่าวแน่เลยว่าแบบ โอ้โห
周会长。
哦，是周会长和诸葛主管呢。哎，赶紧进来。
ผมพูดยากอะผมว่าแบบเออลูกมึงอาจจะตายแล้วนะอะไรเงี้ยพูดอย่างนี้ต่อหน้าพ่อแม่เขาคงแบบ
罗先生，龚夫人，我们今天来是通知二位一个消息。
มันใจยากหน่อยเนาะ
罗峰监察使根据武馆搜救程序，怀疑他已经牺牲了。什么？
โอ้ว่าแล้วแม่แม่งไม่ไหวจริงอะผมว่าแล้ว
龚夫人，龚夫人，
แค่ลูกแบบไปสู้สัตว์ประหลาดแม่เขายังแบบเหมือนจะเป็นลมตลอดเวลาแล้วอะพอได้ยินนี่คือแบบไม่ไหวแล้วผมว่า
周会长，不可能的，我家小峰不可能有事。
两位，只是怀疑，还未确认。
ยังไม่ได้ยืนยันยังไม่ได้ยืนยัน
对，只是怀疑，没事的，小凤会回来的。
啊，周会长，你们好。发生什么事了？
โอ้โหไม่นึกว่าเป็นตอนนี้มันจะขนาดนี้ โอเค โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ไอ้ยาซึ่งผมไม่นึกเลยว่าแม่งโหลเฟิงจะต้องติดอยู่นั้นแบบนานกว่า3 เดือน คือแบบแรกๆในหัวภาพของผมคือแบบว่าเราไปทดสอบกันเนาะอย่างมากก็โอเควันสองวัน อะไรประมาณนี้อ่ะแรกๆผมคิดว่า3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วซ้ำแล้วก็น่าจะเสร็จ แต่ไม่นึกว่ามันจะมีกำหนดระยะเวลาตั้ง3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ3 เดือนอะ แล้วหลัวเฟิงแบบเหมือนจะไป เข้ารับการทดสอบใช่ป่ะตอนนี้ผมว่านะ เพราะว่าเหมือนไอ้ก่อนหน้าเนี้ยคือแบบ ไอ้ที่ประมาณ7-8ตัว9ตัวนั้นตะคุ่มตะคุ่มวิ่งไล่เรามันเหมือนจะแบบว่า เป็นแค่ทดสอบพลังก่อนจะเข้าบททดสอบเฉยๆเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราต้องแบบมาฝึกวิชา กระบวนท่าอะไรไม่รู้312ท่า320ท่าอะไรมันก็ไม่รู้ ให้เสร็จภายในระยะเวลา3 ปีซึ่งแบบ3 เดือนกว่าแล้วมันยังไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วกันผมว่าเพราะว่า เขาเรียกไงมันไม่งั้นเขาคงไม่กำหนดระยะเวลาให้3 ปีเนาะเพราะเขาคงมั่นใจว่าภายในระยะเวลา3 ปีนะมึงต้องแบบทำได้อยู่แล้วโดยค่าเฉลี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้นะในการบททดสอบของครั้งนี้เนาะ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ใช่ปะ เขาเรียกว่าไง คุณก็ต้องใช้เวลามากกว่านี้แล้วอย่างมากอาจจะแบบ1 ปีอย่างเร็วอาจจะ1 ปีครึ่งปีอะไรเงี้ยปีครึ่ง2 ปีอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะ คงไม่มีทางแบบเสร็จภายใน3 เดือนแล้วตอนแรกคงนั่นแหละซึ่งผมก็คาดหวังลมๆแล้งเนี่ยแล้วเป็นงั้นแหละว่าแบบสามารถเสร็จไปได้ภายใน2 เดือนอะไรเงี้ยเพราะแบบเราเป็นห่วงความรู้สึกพ่อแม่เขามากกว่าแรก <laughs> ไอ้โรเฟอร์ไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกคนด้านนอกไม่รู้เรื่องอ่ะผมว่าน่าเป็นห่วงคือแบบไอ้เหี้ยลูกกูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้วอะไรเงี้ยแฟนกูตายแล้วมันเป็น feel แบบผมว่ามันน่าจะแย่เนาะ ทั้งที่เขายังอยู่แบบแต่แบบ รับรู้ข่าวสารที่มันไม่ใช่ความจริงอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเศร้าตรงนี้นิดนึงแรกๆอ่ะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้ผมมาเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。